สวัสดีค่ะ ช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนค่ะ ชมสวนรอบกำแพงนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังรินรินฝนตกรินหรือเปล่า <laughs> ก็เรียกฝนตกรินหรือเปล่าไม่รู้เลย <laughs> นี่ค่ะ พริก เห็นไหมคะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ นี่ต้นเขาเนี่ย สูงท่วมหัวเลยค่ะ น่าจะเป็นพริกเครือนะคะ ลูกเขาก็ลูกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็คือ รอบกำแพงค่ะ รอบกำแพงนะคะ ก็จะมีพืชผักต่างๆที่ลงไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คือซื้อซื้อพริกมากินนะคะ เป็นเป็นเม็ดนะคะ จากจากตลาดนะคะ แล้วเขาสุกแดงดี ก็เลยเอามาเพาะเมล็ด เพาะไปเพาะมาเอาลงดินนะคะ มันก็เป็นต้นแบบนี้มาให้อะค่ะอุ๊ย แล้วเม็ดเขานะ ลูกเดียวจอดค่ะ ลูกเบ้อเลย อืมนี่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  ดู ต้นเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม แล้วเขาก็นี่เลื้อย สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นนี่เอ็นนะคะ ถ้าไม่เอ็นนี่ท่วมหัวเลยค่ะ ได้สอยเอาเลยค่ะพริกเนี่ย กะทกรกป่าค่ะ เคยกินไหมคะ ยอดอ่อนๆเนี่ยลวกนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะ มันจะออกกลิ่นหอมค่ะ หอมๆเลย เนี่ย ส่วนลูกมันนี่ค่ะ ลูกนี่ดอกเขาค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ลูก ลูกเขา ลูกกะทกรกนะคะ พอมันเหลือง เราก็เอามากินค่ะ รสชาติออกหวานๆหอมๆค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ย สุดยอดของผลไม้ค่ะ ของชาวป่าชาวดอยของเราค่ะ อุ้ยทำเมนูไหนดีนี่ ดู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 เขาออก ถ้าเราทะลุกำแพงไปก็เป็นถนนบายพาสนะคะ ล้อมรอบบริเวณนี้ค่ะ คือถนนล้อมรอบค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าจะมีเสียงรถเสียงอึกกระทึกครึกโครม อยู่ในคลิปนะคะ
มะละกอตัวผู้ค่ะ
เอาไว้ทำไม <laughs> ไม่ให้ลูก เนี่ย ก็ทำตามที่ทางช่อง YouTube บอกนะคะ ตอกลิ่มไม้ไผ่ ใส่ แล้วจะมีลูก นี่ผ่านไปสามเดือนแล้วค่ะ หรือลิ่มมันเล็กไป <laughs> ต้องเอาลิ่มใหญ่ใช่ไหม ให้มันกลัวตายหรือเปล่า เอ จะเปลี่ยนใหม่ไหม ไว้ดูดอกดีกว่าค่ะเนี่ย ไม่มีลูกเลย สวยดีนะคะดอกเขา เอามากินได้ไหมเนี่ย ลวกจิ้ม พาเลาะดูค่ะ ริมรั้วริมกำแพงไปนะคะ นี่ก็ ให้พระพายค่ะ พาเมล็ด ไปลง พระแม่ธรณีค่ะ ฝากแม่ธรณีไว้ เดี๋ยวมันก็เกิดเองค่ะกะเพรา ฟ้าทลายโจรค่ะ ที่ทำแปลงไว้นะคะ โตแล้ว จะเป็นฟ้าทลายโจร แปลงฟ้าทลายโจรที่สวยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าลง คุณนายตื่นสาย ลงบานชื่น ลงชบาเมเบิลนะคะ โน่นต้นโน้นค่ะ ต้นโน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 ้นดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองไทย ดาวเรืองฝรั่งเศสค่ะ ถ้าฟอร์มเข้ามาเต็มๆนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูความอลังการงานสร้างของแปลงฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็นี่ ทานตะวันเม็กซิโก ดูสิคะ ฟ้าทลายโจร เนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ปักชำง่ายมากเลยนะคะเนี่ย สรรพคุณคือบรรเทาปวด รู้ไหมคะต้นอะไร อันนี้กระดูกไก่ดำนะคะ หักกิ่งแล้วก็ปักชำลงดินเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ออกดอก เอ้ย แตกยอดแล้วค่ะ สวยงามมาก กุหลาบกอนี้ช็อตอยู่นานเลยค่ะ ตัดแต่งกิ่งไปไปเป็นเดือน เขาก็ยังเป็นตอแบบนี้อยู่ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยปรุงฮอร์โมนนมสดนะคะ มารด โอ้ ดู ดูตาเขาค่ะ ออก โอ้โห ออกดีมาก ฮอร์โมนนมสดก็ใช้นมจืดนะคะ สองกล่อง ใส่ผงชูรสสองช้อนโต๊ะนะคะ เกลือสองช้อนชา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สอง สองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกัน
น้ำสิบลิตร
ใช้ฮอร์โมนนมสดผสมไปสี่ช้อน ช้อนโต๊ะค่ะ รดนะคะ กุหลาบแล้วก็ไม้ดอกนี้ได้ผลมากเลยค่ะ คือแบบสีสวยแตกกิ่งออกดอกได้ได้ดีค่ะ นะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะ หัวใจราหูเนี่ยเขาชอบแดดจัดนะคะ โอ้ แล้วก็ม่วงจริงๆนะคะ ม่วง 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 หัวใจราหูจริงๆนะคะ ช่อของบัวเมซอนค่ะ มันยาวมาก คือมัน มันโน้มลงดินนะคะ มันโน้มลงอย่างเงี้ยค่ะ มันโน้มลงอย่างเงี้ยก็เลยจับมาพาดกับเถา เถาอัญชันค่ะ ก็เลยได้ นี่ ดอกเขาก็เลย ดูเด่นสง่าเลยค่ะ มุมนี้นะคะ มะเขือยาวสองต้นค่ะ ออกอ้นต้นเอ็นเต้น จะกินก็ไม่กล้ากินค่ะ โอ้ ทำไมไม่ดก หรือมันจะดก วันนี้จะกินมะเขือยาวค่ะ
ดูสิ
แต่ไม่รู้ว่า มันเก็บได้หรือยัง มันอ่อนมันแก่ ดูยังไงอ่ะ ใหญ่พอยัง ยาวพอหรือยัง แก่พอหรือยัง ว้าย มันมีลูกเดียวด้วยค่ะ ทำไมไม่ออกดกดกฮะ ไม่ออกมาลูกเดียว คุณมะเขือ รังสรรค์ได้หลายเมนูนะคะ ดอกอัญชันเนี่ย น้ำอัญชัน ข้าวเหนียวอัญชัน บัวลอยอัญชันค่ะ หรือว่ากินสดๆค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ วันละ สามสี่ ดอก ดอกโหระพาค่ะ เด็ดกินกับอ่าลูกชิ้นทอดค่ะ อร่อยอร่อย มันเข้ากันเข้ากันค่ะ อร่อยกว่าใบอีกค่ะดอกเขาน่ะ ยิ่งดอกแบบนี้อร่อย หรือว่ารอให้บานอีกนิดนึงนะคะ กินกับลูกชิ้นทอดนะคะ อืม เข้ากันมาก ไม่ต้องกินแตงกวาเลยค่ะ ด้านหลังที่พักค่ะ มีต้นผักชยานะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ต้นสูงท่วมหัวเลยค่ะ โตง่ายค่ะ โตเร็วด้วยค่ะ ผักชยา วันนี้ก็จะหาที่ลง อ่า บริเวณลงชบาเมเบิลนะคะ นี่ค่ะ รากเขาเดินแล้ว ดูรากนะคะ นี่ค่ะ พร้อมลงดินนะคะ ชบาเมเบิล พอดีฝนตกพรำๆนะคะ ไม่ใช่ฝนตกรินๆ หรือฝนตกรินๆก็ได้ค่ะนะคะ
ขอบคุณ
ที่แวะเข้ามาชมคลิปค่ะ วันนี้ก็ พามาชมสวนรอบๆกำแพงรอบๆรั้วบริเวณที่พักนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ